สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็จะมากินหมูกระทะนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไป เข้าร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านหมูกระทะกันแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงปันปันพาเที่ยวค่ะ นะคะงั้นเดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารกันเลยนะคะ มีป๊าป๊ามาทานด้วยนะคะ อีมีก็ด้วยค่ะ นะคะ นะคะ งั้นเราสั่งเมนูไปหรือยังคะเราสั่งเมนูสเต็กอ๋อไม่ใช่นะคะหมกหมูกระทะนะคะ
ยังไม่ตักยังไม่ตักนะ
เราก็มาเดี๋ยวเราจะมาดูในร้านกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราไป ตอนนี้ ตอนนี้มีผักด้วยนะคะ ผักสามตะกร้าเลยค่ะ แล้วก็มีตะกร้าใบเล็กให้ด้วยนะคะเขาให้หยิบเองค่ะ
ตะกร้าไว้ทำอะไรคะ
แล้วก็มีซอสนะคะ มีแล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีผัก สองตะกร้านะคะ มีผักห้าตะกร้าค่ะแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย
เออเออ เออ
แล้วก็ข้าวโพดค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ โอ้ยร้อนจัง มันเผ็ดเผ็ดหรือเปล่า
อ๋อ น้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกหมูนะคะแล้วก็ข้าวผัดค่ะ
น้ำตกหมูเออ ข้าวผัด
เออ <laughs> มันไม่รู้นี้
หมูมะนาว
เออ
หมูมะนาว
ค่ะ แล้วก็ ไก่ไก่ทอด
อะไรนะไก่ไก่ ไก่ไก่
แล้วก็ปูอัดนะคะปูอัด
ปูอัดอ่า
เต้าหู้ค่ะ
อ่า
เต้าหู้ เหมือนอะไรสักอย่างเต้าหู้เต้าหู้อะไรก็ไม่รู้นะคะ
อ่ะ ดูผ่านๆเนาะ โอเค
นี้นะคะเป็น
อาหารเยอะแยะหลากหลาย
แซลมอน เออกุ้งเหรอกุ้งดิบนะคะ
<laughs> อันนี้ปลาหมึกปลาหมึก
อ๋อ อันนี้ปลาหมึกเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอเค ปลาหมึกค่ะ มาแล้วค่ะ
นี่ก็ปลาหมึก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ปลานะคะ แล้วก็เหมือนเป็นอะไรปลาแซลมอนหมูบด
อ๋อ เป็นหมู หมูเด้ง หมูเด้ง
ค่ะหมูเด้งนะคะ แล้วก็อะไรเหมือน ปลาหรือว่าเนื้อหมูคะ
ก็หมูหมักเองค่ะ แต่ว่ามีหลายสูตร โอเคค่ะ เมนูคร่าวๆตามนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
เยอะนะคะ มีเยอะมาก
อ่ะ เดี๋ยวรอเขาเอาเตามาตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอเอาเตามาตั้งเนาะ
ค่ะ
โอเค แป๊บหนึ่ง ดูน้ำน้ำจิ้มมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำจิ้ม
หลากหลายเลย
หลากหลายเลยค่ะ อันนี้เหมือน โอ้เผ็ดน่าดูเลยนะคะเนี่ย
เออ
ว้าว อันนี้แบบแห้งนะคะ ไม่มีน้ำ
อ่ะ
นะคะ
โอเค ไปหยิบจาน
อาจารย์แล้วค่ะ นี่นะคะหยิบ อันนี้นะวันนี้นะ อันนี้นะคะ แล้วก็กิน แล้วก็มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งอะไรนะ
กุ้งอบชานอ้อย
ใช่ค่ะกุ้งอบชานอ้อย อันนี้นะคะ หมูมะนาวค่ะ
หมูมะนาว
หมูมะนาว นี่นะคะ หมูหมักกระเทียม
พริกไทยดำ
เออใช่ค่ะ
อันนี้
แล้วก็อันนี้ปลาดอลลี่
โอเค หมูกระทะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันแล้วนะ
ค่ะป๊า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 อยู่นู่น
โอเคค่ะ ป๊ามาแล้ว
แต่มีไอติมให้ทานด้วยนะคะ
เออ ไป
อ่า
เริ่มเลยนะ เริ่มเลย
ยังมีตอนท้าย เดี๋ยวเราจะมากินไอติมกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อไอติมนะคะ
โอเค ไม่ต้องซื้อค่ะ ที่นี่มีไหม มีไอศครีมมี
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ ขอตัวกินก่อนนะคะ
ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กุ้ง
เอ้ย เนซึโกะ นี่เนซึโกะ นี่ เนซึโกะ น้องปันโชว์ปิ้งย่างนะคะ โชว์ skill ปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ หมูกระทะ ครั้งแรกของน้องปันไหม ครั้งแรกของน้องปันเนาะ ปกติปันไม่ค่อยออกมานั่งกินร้านแบบนี้สักเท่าไหร่ ครั้งแรกนะคะ เนี่ย ปกติกินบนห้างเนาะ กินปิ้งย่างบนห้าง อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ปันออกมากินแบบหมูกระทะโอ้โห โชว์ skill โชว์ skill นี่นะคะ ก็กินกันไม่ค่อยเยอะค่ะที่บ้านจะกิน
ป้าหันหน้าหน่อยหันหน้า
ประมาณนี้ โชว์ skill ปิ้งย่างนะคะ น้องปัน อ่า ป้า ป้า ป้ามือออกหน่อยค่ะ ปันถ่ายรูปหน่อยลูกอ่ะ เอามาตรงนี้แหละ ตรงนี้ทีนึง ทีนึง ยิ้ม ยิ้มหน่อย โอเคค่ะเป็นไงคะ ยูทูบเบอร์เป็นไงคะ อ่ะ ดูป๊าป๊าหน่อย ป๊ามือย่าง